วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ แหกคุกลาวแดง โดย สยุมภู ทศพล ร่างทะมึนของบัวผันฟาดลงกับพื้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวและทั้งทั้งที่ผู้กองคำสิงห์ชำเลืองมองดูเพียงแวบเดียวในขณะที่ร่างของจอมอันธพาลคุกล้มลงฟาดพื้นเขามองเห็นบัวผันล้มตามท่าของยูโดได้อย่างถูกต้องที่สุด จนตัวเขาเองอดทึ่งในใจไม่ได้แต่ให้ตายชักทั้งทั้งที่ล้มตามแบบฉบับของยูโดซึ่งผู้ล้มจะไม่รู้สึกเจ็บตัวเลยแม้แต่นิดเดียว สิบเอกบัวผันก็ยังมายาแกล้งทำเป็นสลบเหมือดไม่ได้สติสมปดีนอนคลุกฝุ่นอยู่เบื้องหน้าเขานั่นเอง ผู้กองคำสิงห์มองดูผู้ช่วยพยาบาลที่ช่วยกันหามร่างของบัวผันขึ้นไปบนเรือนพยาบาลด้วยความคิดที่สับสนและนึกไม่ออกจริงๆว่า ไอ้เสือนี่จะมาไม้ไหนกันแน่และไอ้เรื่องที่มันนัดกับเขาให้ไปปรึกษากันที่ส้วมโดยมันอ้างว่ามีธุระลับสุดยอดก็ทำความเคลือบแคลงใจให้กับเขาคลามคลันถ้ามันฟื้นบอกมันด้วย ถ้าอยากจะแก้มืออัวรออยู่ที่ส้วม และเพื่อให้สมบทบาทผู้กองคำสิงห์ก็เลยกำชับฝากผู้ช่วยพยาบาลบอกถึงบัวผันด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม และต่อจากนั้นเขาก็เข้าไปในโรงเลี้ยงเพื่อกินอาหารกลางวัน ด้วยความที่เป็นคนมีฝีมือและนักโทษภายในคุกนับถือน้ำใจถึงแม้ว่าจะเลยเวลาอาหารกลางวันไปแล้วผู้กองคำสิงห์ก็สามารถไปหาอาหารจากเจ้าหน้าที่หลังโรงเลี้ยงกินได้อย่างสบายสบาย พอล่ออาหารกลางวันเสร็จข่าวคราวการปะทะกันระหว่างเขากับสิบเอกบัวผันที่ฟาดกันแบบแหกตาที่หน้าโรงเรียนพยาบาลก็ปลิวสะพัดไปทั่วคุกและยิ่งกว่านั้นก็ยังมีข่าวคราวแถมพกต่อไปอีกว่า จะมีการแก้มืออีกครั้งที่บริเวณส้วมหลังเรือนจำซึ่งเป็นอาณาบริเวณปลอดสายตาจากผู้คุมพอสมควรพอกินอาหารกลางวันเสร็จผู้กองคำสิงห์ก็เดินทอดหุ่นไปเพื่อให้ข้าวเรียงเม็ด มุ่งหน้าไปยังส้วมท้ายเรือนจำ โดยมีกลุ่มนักโทษเดินตามไปห่างๆเพื่อต้องการที่จะดูมวยแก้มือด้วยความสนใจของหลายต่อหลายคน และเพื่อให้สมบทบาทยิ่งขึ้นผู้กองคำสิงห์ก็เลยเข้าไปนั่งอึรอเวลาอยู่ในส้วมด้วยความกระวนกระวายใจกูมาแล้วเว้ยไอ้กัปตันขี้เตะอยู่ไหนวะ เสียงเอตโรดังลั่นมาก่อนและเมื่อผู้กองคำสิงห์มองลอดผ่านบานประตูไม้ฉำฉาที่รูพุนไปหมดออกไปก็มองเห็นไอ้โล้นจอมซ่า เดินนำหน้านักโทษกลุ่มใหญ่ มาที่บริเวณส้วมพร้อมกับตะโกนถามหาเขาด้วยน้ำเสียงฉุนๆอัวกำลังขี้อยู่ ขี้เสร็จก่อนสิเว้ยค่อยต่อยกัน ผู้กองคำสิงตอบออกไปดังๆเหมือนกับจะแจ้งตำแหน่งที่อยู่ของตัวเองให้บัวผันทราบอยู่ในทีพวกมึง คอยกันผู้คุมอยู่ข้างนอกประเดี๋ยวกูจะต่อยกับกัปตันคำสิงให้ดู แต่ขอเวลานอกหน่อยเพราะกูก็ปวดท้องขี้พอดีเหมือนกันบัวผันสั่งให้นักโทษที่เดินตามมาเป็นหางคอยกันผู้คุมเอาไว้ และพร้อมกันนั้นตัวเขาเองก็อ้างว่าปวดท้องขึ้นมาอย่างกระทันหัน เหมือนกับว่าได้เตรียมแผนการล่วงหน้าเอาไว้แล้ว ไอ้โล้นจอมซ่าก้าวสวบๆเข้าไปนั่งในส้วมหลังติดๆกับผู้กองคำสิง แล้วปิดประตูดังโครมกัปตันตรวจดูหรือยังมีใครอยู่ในส้วมถัดไปหรือเปล่า พอปิดประตู บัวผันก็กระซิบถามผู้กองคำสิงทันที ว่าดูหมดแล้วไม่มีใคร และอีกอย่างนักโทษก็ไม่กล้าเข้ามาด้วยเพราะรู้ว่าลือจะฉับปากกับอัวที่ส้วมนี่ผู้กองคำสิงตอบออกไปตามความเป็นจริงและเมื่อเห็นบัวผันเงียบเขาก็ถามต่อไปอีกเพื่อให้หายเคลือบแคลงใจเสียทีหรือมีอะไรจะปรึกษากับอัวบัวผันผมได้รับการติดต่อจาก ซี ไอ เอ ให้นำเจ้ามหาชีวิตออกจากเมืองหลวงพระบาง โดยค่าจ้าง ห้าหมื่น ดอลลาร์ คำตอบของบัวผันเล่นเอาผู้กองคำสิงถึงกับนิ่งอึ้งไปอย่างถนัดใจ ห้าหมื่น ดอลลาร์ ก็เท่ากับหนึ่งล้านบาทไทย หรือเมาหรือเปล่าวะบัวผัน ผู้กองคำสิงย้อนถามออกไปด้วยน้ำเสียงปนหัวเราะ ของแบบเนี้ย ผมจะพูดเล่นกับกัปตันไม่ได้อย่างเด็ดขาด ผมได้รับการติดต่อจริงๆเมื่อก่อนเที่ยงนี้เองคำยืนยันอันหนักแน่นของบัวผันทำให้ผู้กองคำสิงต้องชั่งใจอย่างหนักเพราะพฤติกรรมแปลกๆและลึกลับที่ผ่านมาของจอมอันธพาลคุก ทำให้เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงในความเชื่อมั่นในข้อที่ว่าบัวผันเป็นคนกระล่อนเชื่อถือไม่ได้ขึ้นมาอย่างกระทันหันใครเป็นคนจ้างลือบัวผัน ซี ไอ เอ ส้นตีนอะไรวะเข้ามาติดต่อถึงลือในคุกได้เนี่ยผู้กองคำสิงเย็บออกไปอีกเพื่อต้องการหาข้อมูลอันแท้จริงผู้ช่วยพยาบาล มันเพิ่งบอกผมที่เรือนพยาบาลเมื่อก่อนเที่ยงนี่เอง มันเอาเงินล่วงหน้ามาแล้วด้วย บัวผันตอบกลับด้วยน้ำเสียงร้อนรนเหมือนกับกลัวว่าผู้กองคำสิงจะไม่เชื่อคำพูดของตัวเอง ซี ไอ เอ จ้างลือและลือเสือมาปรึกษาอ้วทำไมผู้กองคำสิงย้อนถามออกไปอีกด้วยความเคลือบแคลงใจไม่มีกัปตันผมทำงานไม่ได้ ผู้กองชำนาญภูมิประเทศแถวภูเบี้ยและประเทศไทยดีกว่าผมผมก็เลยต้องขอความร่วมมือจากผู้กองบัวผันแบไตออกมาอย่างไม่ปิดบังขอความร่วมมือเฉยๆ แต่ลือไม่เคยพูดถึงเรื่องเงินกับอ้วเลยบัวผัน ผู้กองคำสิงเปรยออกไปแบบรู้ทัน ห้าสิบห้าสิบกัปตันพอใจหรือเปล่า บัวผันเสนอส่วนแบ่งของเงินหนึ่งล้านบาทให้ผู้กองคำสิงแบบไม่ต้องคิดแต่ลือไม่กลัวอ้วหักหลังหรือไงวะผู้กองคำสิงย้อนถามออกไปด้วยความเคลือบแคลงใจที่จอมอันธพาลคุกเสนอเงินส่วนแบ่งให้เขาอย่างง่ายๆทั้งที่ตามปกติบัวผันเป็นคนกระดูกอย่างหาตัวจับยากผมไม่กลัวเพราะตามประวัติกัปตันไม่เคยหักหลังใคร และเมื่อกัปตันตกลงกันผมก็จะเริ่มพิธีการ return match กับกัปตันเสียทีเพราะไอ้พวกเหี้ยนั่นนั่งรอดูมวยฟรีอยู่นานแล้วนะ สิบเอกบัวผันสรุปอย่างง่ายๆพอก็ยกเท้าข้างหนึ่งถีบฝาส้วมเต็มแรง แรงถีบของบัวผันทำให้ห้องส้วมที่ก่อสร้างด้วยไม้ช้ำฉาพังทลายลงยังไม่มีชิ้นดี พร้อมกันนั้นร่างอันกำยำของจอมอันธพาลประจำคุกซำเข้ก็กระโจนพรวดเข้ามาในส้วมที่ผู้กองคำสิงห์นั่งอยู่แหกปากร้องตะโกนออกมาเหมือนก็จะให้พวกนักโทษถึงยืนดูห่างๆได้ยิน มึงตายแน่ไอ้คำสิงห์ แต่พอประโยคสุดท้ายสิบเอกบัวผันก็ลดเสียงลงกระซิบเบาๆซัดกับผมเป็นครั้งสุดท้ายกัปตัน ต่อไปเนี้ยผมกับกัปตันจะไม่มีวันได้ฟาดปากกันอีกแล้ว มีแต่จะหันหลังชนกันเท่านั้น ช่วยผมถีบประตูส้วมด้วย พอกระซิบคำพูดที่เป็นในๆให้ผู้กองคำสิงห์จบลงไอเวรตะไลบัวผันก็หันไปยกเท้าถีบส้วมของผู้กองคำสิงห์บานพับนั้นหลุดสะบั้น และในจังหวะเดียวกันเขาก็กระชากผู้กองคำสิงห์ลากถูลู่ถูกังออกมาจากส้วมด้วยท่าทางเอาเป็นเอาตายผู้กองคำสิงห์ยกเท้าถีบท้องบัวผันกระเด็นเซถลาออกไปนอนหงายหลังทับกองขยะที่สุมเป็นภูเขาเหล่ากาอยู่บริเวณหน้าส้วม อันธพาลประจำคุกซำเข้ร้องโวยวายออกมาด้วยท่าทางโกรธจัด พร้อมกับใช้มือทั้งสองดึงขอบกางเกงสีแดงแป๊ดที่ถลกลุ่ยลงไปอยู่ที่ข้อเท้าขึ้นมาเป็นพัลวัน กลุ่มนักโทษที่แห่กันมาดูกันแก้มือของนักโทษทั้งสองหัวเราะกันท้องคัดท้องแข็ง สิบเอกบัวผันรีบตะกายลุกขึ้นมาอย่างตาลีตาเหลือก ก็เลยทำให้กางเกงลิงที่ยังไม่ถูกดึงไม่พ้นหัวเข่าขึ้นมาค้างเติ่งติดอยู่ที่เข่าทั้งสองนั่นเอง คราวนี้อะไรต่ออะไรที่มีคนจะเปิดเผยให้ชาวบ้านทั้งหลายแหล่เขาดูก็พังงาดออกมาโชว์เต็มที่และยิ่งไปกว่านั้นขนาดของมันก็ยังมาโหฬารพิษกับชาวบ้านธรรมดาทั่วไปอีก เสียงหัวเราะดังขึ้นมาด้วยความชอบอกชอบใจอีกครั้งทำให้บัวผันหันขวับไปมองดูกลุ่มผู้คุมและนักโทษด้วยท่าทางโกรธจัด หัวเราะหาพ่อแม่มึงหรือยังไงไม่เคยเห็นหรือไงเว้ยของพ่อมึงก็มีนี่หว่ามาเข้ามาเลยกัปตัน พอตะโกนด่าพวกนักโทษเสร็จบัวผันก็หันกลับมาท้าทายให้ผู้กองคำสิงห์เข้าไปต่อสู้กันด้วยท่าทางกระเหี้ยนกระหือ หรือนุ่งกางเกงให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าไอ้ห่าขี้ยังไม่ทันเช็ดก้นเลยเหม็นชิบหายวายวอดเลยว่ะ ผู้กองคำสิงห์พูดพางหัวเราะพางพอกับยกมือขึ้นปิดจมูกอยู่ไปมา มาเรื่องของกูเว้ยกูจะขี้ไม่เช็ดตูดมันก็ไม่หนักกระบาลลือนี่หว่า บัวผันดึงคอกับเกงลิงขึ้นมานุ่งอย่างหน้าตาเฉยพร้อมกับสะบัดออกมาด้วยท่าทางโกรธจัดต่อจากนั้นเขาก็โจนผุงเข้าหาผู้กองคำสิงห์อย่างหมดความยับยั้งชั่งใจ ผู้กองคำสิงเตะขวาสุดแรงเกิดทั้งๆที่บัวผันวิ่งเข้าชาร์จเข้ามายังเสียหลัก เขาก็ยังมีสติพอที่จะยกแขนทั้งสองขึ้นป้องปิดเอาไว้ได้อย่างทันท่วงที ปลายเท้าสัมผัสกับแขนทั้งสองข้างอย่างหนักหน่วง แรงเตะทำให้แขนของบัวผันซึ่งยกขึ้นตั้งการ์ดกระเด็นเข้าไปกระทบหัวไหล่แล้วเซแซดแซด เอียงไปเหมือนกับจะล้มคว่ำลงกับพื้นในวินาทีใดวินาทีหนึ่งผู้กองคำสิงหลวมตัวถลำสืบเท้าเข้าไปหวังจะเผด็จศึกให้เสร็จสิ้นลงในเวลาอันรวดเร็ว สิบเอกบัวผันหมุนตัวเบี่ยงออกไปทางด้านซ้ายและตวัดส้นแบบจระเข้ฟาดหางเข้ามาที่ใบหน้าของผู้กองคำสิงสุดแรงเกิดเพียงชำเลืองเห็นแวบเดียวด้วยหางตาผู้กองคำสิงก็รู้ด้วยสัญชาตญาณของนักมวยในอดีตทันทีว่าบัวผันจะต้องใช้ลูกไม้จระเข้ฟาดหางที่ตัวเขาเองเคยถูกยอดยิ่งลูกสุรินทร์ซึ่งเคยฟาดปากกับเขามาแล้วอย่างโชคโชนเล่นงานเขาแน่ๆแม่ไม้มวยไทยที่จะแก้จระเข้ฟาดหางจะต้องอาศัยลูกประชิดตัวอย่างเดียวเท่านั้นแต่ขืนถอยฉากออกไปจะต้องตกเป็นเป้าของส้นเท้าที่ฟาดตวัดออกมาอย่างรวดเร็วนั้นทันทีผู้กองคำสิงถลันพรวดเข้าไปประชิดตัวในจังหวะที่บัวผันพลิ้วกายตวัดขาขึ้น พร้อมกับที่เข่าขวา ข้างที่หนักเหมือนสากกระเดื่องตำข้าวกระทุ้งขึ้นไปบนกระเบนเหน็บของบัวผันสุดแรงเกิด มันรวดเร็วเสียจนบัวผันคาดไม่ถึง และขาที่ดิดตวัดขึ้นมาเพียงครึ่งเดียวก็ถูกแขนของผู้กองคำสิงกันเอาไว้ได้อย่างทันท่วงทีแรงกระทุ้งของเขาทำให้บัวผันสะดุ้งเฮือกขึ้นมาสุดตัว แต่ในจังหวะเดียวกันนั้นยอดอันธพาลคุกซำเข้ก็ย่อตัวลงกับพื้นอย่างรวดเร็วทำให้ร่างกายของผู้กองคำสิงที่ประกบอยู่ด้านหลังเสียหลักนอนเอนลงมาอย่างช่วยเหลือไม่ได้เสร็จกูละมึง บัวผันคำรามออกมาด้วยความลิงโลดใจ พร้อมกับตะปบมือทั้งสองขึ้นไปจับคอปกเสื้อของผู้กองคำสิงเอาไว้แน่น